สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา สิบเอ็ดนาฬิกากับดิฉัน อาทิติยาเบญจปักกันสักครู่ค่ะ จังหวัดขอนแก่นประกอบพิธีเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น นายไกรสรกองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นเข้าร่วมพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้กล่าวถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ พร้อมทั้งนำผู้เข้าร่วมพิธี ถวายความเคารพเบื้องหน้า พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช วันที่ หก เมษายนของทุกปี เป็นวันที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และมหาจักรีบรมราชวงศ์ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์ เมื่อค่ำวันที่ ห้า เมษายน ตามเวลาท้องถิ่น ณ เมืองทัชเคนต์ ประเทศอุซเบกิสถานนายวันมูฮัมหมัดนอมะทา ประธานรัฐสภา เข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภาครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ภายใต้หัวข้อเรื่อง การดำเนินการของรัฐสภาเพื่อการพัฒนาความยุติธรรมทางสังคม โดยมีสมาชิกรัฐสภาชาติสมาชิก หนึ่ง ไอ พี ยู เข้าร่วมสมาชิกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศ โดยในพิธีเปิดประธานวุฒิสภา อุซเบกิสถาน ทัชชิล่า นาบาเอวา กล่าวสุนทรพจน์ขอบคุณ ต่อการมีส่วนร่วมของรัฐขออภัยค่ะ การมีส่วนร่วมของรัฐสภาสมาชิก ไอ พี ยู แสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงของ ไอ พี ยู และความพยายามร่วมกันของรัฐสภาของทุกประเทศ เพื่อบรรลุเป้าหมายอันสูงส่งเพื่อประชาชนของแต่ละประเทศ ทั้งนี้ประธานรัฐสภาไทย จะได้มีการโอกาสกล่าวถ้อยแถลงในการอภิปรายทั่วไปต่อที่ประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภาในหัวข้อดังกล่าวด้วย สำหรับผู้แทนสมาชิกรัฐสภาไทยที่เข้าร่วมประชุมครั้งนี้ มีผู้แทนจากสส ฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายค้าน และสว อาทิ นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร นางสาววิสารดีเตชะธีรวัฒน์ สสเชียงราย พรรคเพื่อไทย นายนพดล อินนา สมาชิกวุฒิสภา
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
เริ่มต้นด้วยไข่กับแป้ง นวดแล้วก็หมุน แล้วก็ดึง ดึงจนเป็นเส้น ลวกในน้ำเดือดเดือด บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่ม อร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ็งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
รับชมทันข่าวอีกครั้งเวลา สิบสองนาฬิกากับดิฉัน อาทิติยา เบ็ญจะปัก ทางช่องททบห้า กดหมายเลขห้าค่ะ สวัสดีค่ะ